สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ผมเด็กชายเชโก้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
หนูเด็กหญิงสิริณฐาประชุมของชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
หนูเด็กหญิงกนกการหมึกแดง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม พวกเราสามคนเป็นนักเรียนแกนนำในฐานนี้ค่ะ
วันนี้หนูจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกิจกรรมของพวกหนูชื่อว่า หินแต้มสีใจแต้มค่าพาพอเพียงค่ะ
ในคาบศิลปะนี้คุณครูให้พวกเราคิดดูว่า มีอะไรใกล้ตัวที่นำมาใช้วาดรูปแทนกระดาษได้บ้าง ผมมองไปรอบๆตัวแล้ว ก็นึกถึงก้อนหินที่อยู่ข้างทางตรงผมเดินกลับบ้าน มันเป็นก้อนหินธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีใครสนใจ แต่ผมคิดว่าถ้าเราลองเอาสีมาระบายบนหิน มันกลายเป็นของที่สวยขึ้นไหมนะ
ก้อนหินที่ดูไม่มีค่าอาจกลายเป็นงานศิลปะที่ดูน่ารักและมีความหมายก็ได้ พวกเราเลยอยากลองดูว่าพวกเราจะเปลี่ยนหินธรรมดาให้มีค่ายังไงค่ะ
กิจกรรมนี้คุณครูให้พวกเรามองหาสิ่งใกล้ตัวไม่ต้องซื้อ หนูเห็นว่ามีก้อนหินอยู่ข้างบ้านเลยคิดว่าถ้าเรานำก้อนหินธรรมดาธรรมดา มาเพ้นให้สวยมันอาจจะมีคุณค่าได้ค่ะ
แล้วเราจะทำกันอย่างไรล่ะ
พวกเราจะมาเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนการทำผลงานศิลปะที่ชื่อว่าหินแต้มสี ใจแต้มค่า พาพอเพียง ก่อนอื่นเรามีอุปกรณ์ง่ายๆที่หาได้ใกล้ตัวดังนี้ครับ ก้อนหินธรรมชาติ สีอะคริลิก พู่กัน
ดินสอสำหรับร่างแบบ จานสี แก้วน้ำล้างพู่กัน
ผ้าเช็ดมือ น้ำยาเคลือบเงา
ขั้นตอนแรกคือการเลือกหินค่ะ พวกเราช่วยกันหาก้อนหินที่อยู่ใกล้บ้านหรือสนามโรงเรียน พวกเราจะเลือกก้อนหินที่ไม่แหลมคมและมีผิวเรียบเรียบพอจะระบายสีได้ง่ายและไม่บาดมือค่ะ
เมื่อได้หินมาแล้วเราจะล้างหินให้สะอาด และตากให้แห้งก่อน จากนั้นก็ใช้ดินสอวาดแบบลงไปว่าเราจะวาดอะไร วาดดอกไม้ วาดใบหน้า เขียนคำดีๆ อย่างเช่น พอเพียง แล้วแต่เราจินตนาการได้เลย หลังจากนั้นก็ลงมือใช้สีอะคริลิกระบายลงไปอย่างตั้งใจครับ
เราช่วยนะ
ได้เลยขอบคุณครับ
ตอนระบายสีพวกเราต้องมีสมาธิใจเย็นและช่วยกันแบ่งสี บางคนมีเทคนิคไล่สี บางคนใช้พู่กันหัวเล็กเก็บรายละเอียด ถ้าทำผิดเราก็ช่วยกันแก้ไขไม่โกรธกันค่ะ
เมื่อระบายสีเสร็จแล้วเราจะตากให้แห้งก่อน จากนั้นก็ใช้น้ำยาเคลือบเงาพ่นลงไปบนก้อนหิน เพื่อให้ก้อนหินสวยงามและเก็บไว้ได้นานๆ พอทำเสร็จพวกเรารู้สึกภูมิใจมากเลยครับ เพราะทำจากใจและใช้ของใกล้ตัวแบบพอเพียงจริง ๆ
ก้อนหินนี้นำไปทับกระดาษบนโต๊ะ เวลาทำงานหรือนำไปมอบเป็นของที่ระลึกก็ได้ค่ะ
ก้อนหินธรรมดาก็กลายเป็นของที่มีคุณค่าได้ ถ้าเรารู้จักแต้มด้วยใจและใช้ความคิดสร้างสรรค์
พวกหนูได้เรียนรู้การใช้สีและออกแบบภาพเอง บางคนวาดรูปดอกไม้ บางคนเขียนคำว่าสุขใจ พอเพียงเราได้ใช้จินตนาการของตัวเองไม่ต้องใช้ของแพงเลยค่ะ
กิจกรรมนี้หนูยังได้ฝึกความอดทน ตั้งใจทำผลงานและแบ่งปันสีให้เพื่อนๆด้วย พวกเราทุกคนช่วยกันและภูมิใจในผลงานของตัวเองค่ะ
แต้มสีหมายถึงนำก้อนหินมาระบายสีให้สวยงาม
ใจแต้มค่าคือ เวลาเราระบายสี เราใช้ความตั้งใจใช้ความคิดดีๆใส่ลงไปในงานศิลปะ
ค่ะพอเพียงคือการใช้ของใกล้ตัวไม่ต้องซื้อของแพงแต่ทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ
หินธรรมดา เราใส่ใจแต้มสีไปด้วยมือเรา แม้ไม่สวยเท่าอย่างเขา เปลี่ยนด้วยค่าจากหัวใจ ก้อนหินกลมๆไม่ต้องซื้อเราร่วมมือระบายใจ พอเพียงเรียนรู้จากสิ่งใกล้กลายเป็นศิลป์สวยได้ด้วยตัวเรา พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ